จะเลิกติดตลกแล้ว อยากติดเธอมากกว่า สวัสดีครับ สถานีวายขอนำเสนอ นิยายวายจบใน2ตอน ถ้าพร้อมแล้ว ไปรู้จักกับตัวละครได้เลยครับ แนะนำตัวละคร พระเอกเจอราดแซ่กง อายุ 27 ปี สูง 187 เซนติเมตร มาเฟียฮ่องกง เขาเป็นลูกครึ่งที่มีส่วนผสมลงตัว ระหว่างตะวันตกและเอเชีย ใบหน้าที่ใครต่างขนานนามว่าเทพเจ้า ผิวขาวเผือกสว่างไสว ดวงตาคม จมูกโด่งเป็นสันเรียวยาว ริมฝีปากอวบอิ่ม ใบหน้าคมนั่น แซมไปด้วยเคราบางๆ ตามกรอบกรามที่เด่นชัด ลงมาลำคอและแผงอกที่เห็นได้เบาๆ จากการใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุมลึก เจอราดเป็นคนมีบุคลิก smart มีนิสัยไม่ชอบคนทรยศโกหก รักอิสระไม่ชอบผูกมัดกับผู้ใด เป็นคนเด็ดขาด และมีบทลงโทษค่อนข้างโหดร้าย เพราะเจ้าตัวชอบเล่นให้เหยื่องอม ไม่ใช่ว่าค่อยฆ่าทิ้ง แต่ยื้อชีวิตให้ตายไปเอง นายเอกต้าหมิง อายุ 20 ปี สูง 170 เซนติเมตร หนุ่มจีนแผ่นดินใหญ่ที่มาอยู่ฮ่องกง เพราะต้องการมาหางานทำ ต้าหมิงนั้นเป็นหนุ่มหน้าหวาน หน้ารีรูปไข่ ริมฝีปากกระจับงดงามดูน่าจูบ ผิวขาว ทรงผมทูบ็อกสีน้ำตาลอ่อน ทำให้เจ้าตัวดูหน้าเข้มขึ้นมาเล็กน้อย ดูแก่นขึ้น จริงๆต้าหมิงไม่ชอบใบหน้าตัวเองเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนกับตุ๊กตาไร้เดียงสา ทั้งที่ความจริงนิสัยแก่นก้าน สู้คนไม่ยอมใคร เป็นคนตรงๆกล้าลุยกล้าได้กล้าเสีย แต่ขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนในบางสถานการณ์ ใจดีใจกว้าง และขี้ใจอ่อนอีกด้วย เรื่องราวความรักของเจอราดแซ่กง และต้าหมิงนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟัง นิยายวายที่มีชื่อว่า เมียรับจ้างรักของเจ้าพ่อมาเฟีย นี่คุณ อย่าลืมจ่ายค่าจ้างผมนะ ต้าหมิง ภรรยาในนามผู้รับจ้างว่าขึ้น พร้อมกับวางมือบนโต๊ะข้างหนึ่ง อีกข้างก็แบมือคอสามีในนามไปด้วย ที่เป็นถึงเจ้าพ่อมาเฟีย ลำดับต้นๆของฮ่องกง ชายผู้นั้นคือเจอราด และคนจะแบมือใส่หน้าของพ่อมาดเข้มทำเหมือนกับว่าถูกขู่ทวงหนี้ได้ ก็คงจะมีแต่ภรรยาเด็กที่ห่างกัน7 ปีคนนี้เพียงเท่านั้น พรุ่งนี้วันที่เงินเดือนนายจะออกไม่ใช่หรือไง เขาพูดถูก มันไม่ใช่วันนี้ แต่เพราะว่าต้าหมิงกลัวอีกฝ่ายจะลืม ผมเห็นว่าคุณเนี่ยยุ่งๆ กลัวว่าคุณจะลืมนี่ ผมต้องใช้เงินด่วนส่งไปที่บ้านนะครับ จะว่าไปขอตังค์นอกเหนือหน่อยสิ เพราะว่าคืนนี้ผมจะต้องออกงานกับคุณ แต่ไม่มีชุดใส่ออกงานเลย ใบหน้าทาเลนขี้เล่นว่าพร้อมกับยิ้มเขินเบาๆ เรียกได้ว่าต้าหมิงนั้นเก็บทุกเม็ด เงินเดือนที่ว่าจ้างให้มาเป็นภรรยาส่วนตัวก็ว่ามากแล้ว แต่ก็ไม่เคยเอาออกมาใช้ แม้แต่กับเสื้อผ้าที่ต้องคอยสวมใส่ แต่งตัวยามได้ออกงานกับสามีจำเป็น ซึ่งมันก็อยู่ในข้อตกลงที่ต้าหมิง เคยพูดว่าหากอยากให้ออกงานเคียงข้างด้วย ไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่ต้าหมิงมีอยู่แล้ว เจอราดต้องยอมจ่ายเงินเพื่อประทินโฉมหนุ่มน้อยวัยสะพรั่งผู้เป็นภรรยา และแน่ละว่าเจอราดต้องทำ ไม่เช่นนั้น ได้ถูกผู้เป็นแม่เพ่งหัวแน่ โทษฐานไม่ดูแลภรรยาให้ดี เดี๋ยวนายเนี่ย ออกไปซื้อกับฉัน โอเค คนตอบรับลากเสียงสูง ทำท่าทางสบายๆ ก่อนลงไปนั่งบนโซฟากลางห้องทำงาน ชีวิตของต้าหมิงค่อนข้างว่างเป็นหลัก หากไม่เพราะว่าติดเรียน เพราะเป็นคำพูดของแม่เจอราดที่อยากให้ต้าหมิงเรียนต่อ ไม่ได้อยากให้ไปรับจ็อบทำงานเหมือนกับความตั้งใจแรกที่มาฮ่องกง ดังนั้นชีวิตวัยเรียนมหาลัยของต้าหมิง จึงเริ่มขึ้นหลังจากรับงานเป็นเมียรับจ้างของเจอราดด้วย เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อ1 ปีก่อน ต้าหมิงวัย 19 ปี มาทำงานที่ฮ่องกง แต่ไม่ทันพ้น3 วันในการหางาน ก็พลาดท่าไปพบกับเจอราดเข้า เรียกได้ว่าต้าหมิงนั้นไปอยู่กลางดงกระสุนได้เช่นไรก็ไม่รู้ เจอราดจึงลากตัวขึ้นมา พอเห็นว่าเป็นเด็ก ก่อนจะถูกผลักออกจากรถไป เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยดีแล้ว ตอนนั้นต้าหมิงชี้นิ้วตามแช่ง พอถูกผลักลงจากรถ จะไปส่งในที่ที่คนพลุกพล่านก็ไม่ได้ ถ้าคุณตกระกำลำบากบ้างนะ ผมจะถีบคุณแบบที่คุณเนี่ยถีบผมเลย แต่ไม่พ้น3 วันทั้งสองก็ดันเจอกันเข้าอีก เมื่อต้าหมิงนั้นต้องไปทำงานต่างเมือง ไม่ใช่ในเมืองฮ่องกง และดันไปเจอกับเจอราดที่วิ่งหนีกลุ่มคนมาด้วยอาการบาดเจ็บ จึงต้องพาเจ้าตัวเข้าที่พักโกโรโกโสของเจ้าตัวก่อน แต่ต่อให้ในย่านนั้นเป็นที่พักคล้ายกับว่าสลัมติดหมู่บ้านชาวประมง พวกศัตรูก็ไม่รามือโดยง่าย จี้ให้ดูห้องเปิดประตูควานหาตัวเจอราด ต้าหมิงนั้นต้องจำใจเล่นบทมีความสัมพันธ์บนเตียง กับพ่อมาเฟียหนีตาย ด้วยการถอดเสื้อผ้าเปลือยท่อนบนเอาไว้ ใช้ผ้าห่มคลุมตัวนิดหน่อยคอมตัวเจอราดเอาไว้ทำให้พ่อมาเฟียใหญ่แห่งฮ่องกงนั้นรอดมาได้ เจอราดเมื่อกลับมาถึงฮ่องกงได้ ก็ให้มือขวาไปตามตัวต้าหมิงหวังจะตอบแทนเป็นเม็ดเงินไป เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายนั้นยังดูเด็ก และดูท่าแล้วจะลำบากไม่น้อย แต่มันดันมาจบเหมาะกับที่พ่อแม่อยากให้แต่งงาน ขู่ว่าจะหาคู่ให้กับเจอราดทำให้เจอราดที่พิจารณาดูแล้วว่าต้าหมิงเหมาะสมที่สุดในเวลานั้นที่จะว่าจ้างมาเป็นเมียชั่วคราวเพราะอีกฝ่ายนั้นคงไม่นึกอยากจะเป็นเมียขึ้นมาจริงๆและคงไม่เรียกร้องอะไรขนาดเขาจะตอบแทนให้ยังไม่รับบุคคลซึ่งเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ดวงตาใสซื่อแต่แข็งไม่กลัวตายทางที่จะบอกก็ได้ว่าเขาอยู่ในห้องใต้ร่างของอีกฝ่ายเพื่อไม่ให้เสี่ยงตายแต่ต้าหมิงกลับพร้อมจะช่วยเหลือชีวิตของเขาเอาไว้ คุณผ้าโคตรหนาเลยอะเอาบางกว่านี้ได้ไหม คนเป็นภรรยาถามสามีขณะเดินออกมาจากห้องลองเสื้อผ้าด้านเจอราดลุกขึ้นมองเจ้าของร่างน้อยใส่สูทสีครีมดูอ่อนโยนอ่อนหวานดูดีมีระดับเหมาะสมกับเจ้าตัวดี ไม่ได้เอาคุณผมใส่นะ คุณไม่ได้ใส่สักหน่อย ฉันซื้อให้ฉันเลือกได้ เชอะเจ้าของแก้มขาวงอนเป็นแก้มซาลาเปาอีใส่ขี้งอนเล่นๆพูดติดปากว่าเชอะก็เป็นคำพูดประจำตัวของต้าหมิงเช่นกัน บางครั้งมือขวาคนสนิทก็แอบคิดว่าทั้งคู่เหมือนกับคู่สามีภรรยากันจริงๆหรือเป็นเพราะว่าใช้ชีวิตมาเป็น1 ปีแล้วจึงอยู่ด้วยกันอย่างไม่อึดอัดใช้ชีวิตแบบสบายๆแต่เจ้านายเขาล่ะนิสัยอยู่ง่ายใช้ชีวิตเรียบง่ายเข้ากับคนอื่นง่ายสำหรับต้าหมิงเขารู้อยู่จากนิสัยเจ้าตัวแต่เจอราดไม่ใช่ เจ้านายของเขารู้ตัวหรือเปล่าว่า1 ปีที่ผ่านมาตัวตนได้เปลี่ยนไปตั้งเยอะ แค่ต้าหมิงออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างเรียนรู้สังคมมหาลัยกำลังสนุกสนานก็มีอาการเริ่มหวงแหนจากไม่เคยสั่งให้กลับตรงเวลาก็ออกกฎแทบเป็นเจ้าของชีวิต โถโถโถ คุณสามีมันหนาจริงๆนะครับ ต้าหมิงไม่รู้สึกกลัวอ้วนเวลาใส่สูทเพราะเจ้าตัวกินยังไงก็ไม่อ้วนสักทีทางที่เจอราดพยายามขุนพาไปกินของอร่อยเป็นประจำแต่เจ้าตัวกลัวเรื่องร้อนและไม่ชอบความรู้สึกอึดอัดเพราะปกติต้าหมิงนั้นไม่ชอบอะไรกับการแต่งตัวอยู่แล้วแค่ในชีวิตประจำวันใส่เสื้อยืดกางเกงวอร์มมันก็มากพอแล้ว งานนี้เนี่ยนายได้ขอบคุณฉันแน่ ทำไมล่ะครับ ต้าหมิงถามคนที่คอยขยับเสื้อผ้าของเขาให้เข้าที่เข้าทางเพราะตอนนี้เจอราดเหมือนกับว่ากำลังแต่งตัวให้กับตุ๊กตาหน้าหวานตัวเล็กๆอยู่ ซึ่งคนถูกถามไม่ยอมตอบอะไรมากไปกว่าการยิ้มเฉยๆเมื่อช่วงเวลางานเลี้ยงบริษัทมาถึงต้าหมิงเข้าใจแล้วว่าทำไมเจอราดถึงพูดว่าต้องขอบคุณก็เพราะว่าบรรยากาศในงานวันนี้ราวกับอยู่ในขั้วโลกเหนือ คือ จะหนาวไปไหนก่อน นั่นคือความคิดของหนุ่มวัย 20 ปีขณะมองขึ้นไปยังใบหน้าของสามี เกาะแขนไว้สิ งานนี้คนเยอะเป็นพิเศษ ต่อให้นายอยากจะกินขนมมากแค่ไหน ฉันก็ยังปล่อยนายไปไม่ได้ มีแต่แขกเหลือขึ้นชื่อและสำคัญทั้งสิ้น ต้าหมิงทำหน้างอน แต่ก็ทำตามอย่างว่าง่าย เพราะไม่อยากทำให้สามีเสียหน้า สายตาคู่กลมกวาดมองไปรอบๆก็พอเข้าใจว่าไม่ควรจะออกห่างเจอราดแน่ๆ นี่เป็นงานแรกที่รู้สึกว่าบรรยากาศกดดันขนาดนี้ งานสองงานก่อนเจอราดจะให้มือซ้ายและคนติดตามสองคนพาไปนั่งโต๊ะได้เลย และจะลงมือสวาปามให้อิ่มแค่ไหนก็ทำได้อย่างเต็มที่ แต่งานนี้ไม่ใช่ ทางพ่อแม่ของเจอราดมองหน้ากันพลางยิ้มเล็กน้อย ใช่ว่าคนเป็นแม่ไม่รู้ว่าลูกชายไปหาคนมาแต่งงานเพื่อปิดบังปกปิดความคิดที่พวกเขาจะหาคู่ให้ แต่เพราะว่าต้าหมิงดูท่าจะเหมาะสมกับลูกชายตนจริงๆ สิ่งที่เหมาะสมไม่ใช่สมบัติ ไม่ใช่ฐานะทางสังคม แต่เป็นทัศนคติ ความคิดความอ่านที่เจอราดไม่มี ความสดใสในชีวิต สีสัน ความอ่อนโยน ความใจดีและความใจเย็น สำหรับคนเป็นแม่ ลึกๆแล้วถ้าหากคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของลูกชายได้ก็จะดีมาก เธอเคยหมดหวัง เพราะใครจะมาจมอยู่กับมาเฟีย ที่มีชีวิตเหมือนกับฟางเส้นสุดท้าย หรืออยู่บนหน้าผาหินตลอดเวลา ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหน หากมีคนเข้ามาหา ก็หวังแต่จะมองรูปสมบัติของเจอราด แต่กับต้าหมิงนั้นมันไม่น่าใช่ เธอไม่รู้ว่าลูกชายตัวเองจ้างมาด้วยเงินขนาดไหน แต่ต้าหมิงแล้วดูจะแลมีความสุขมากกว่าจะทำตามโดยการถูกบังคับ แม้ว่าการพบกันในครั้งแรก เจ้าตัวจะแลอึดอัดไปบ้าง แต่พอสนิทกันด้วยคำพูด เธอและสามีก็รู้ว่าต้าหมิง คือคนที่เหมาะสมที่สุดกับลูกชาย หากทั้งคู่จะรักกันขึ้นมาจริงๆ เพราะต่อให้บังคับแต่งงานไป ไอ้คำว่าอยู่กันไปก่อน เดี๋ยวจะรักกันเอง มันแทบไม่มีอยู่จริงเลย คุณ ผมขี้เกียจตอบเยอะอะก็รู้ว่าผมอายุ20ผมอายุ20 ปีเองนะ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ ที่ผมเรียนมหาลัย คุณก็ให้ผมเลือกเรียนตามใจชอบ และผมก็เรียนเกี่ยวกับภาษา ไม่ได้เกี่ยวกับงานบริหารเลยอะผมจะทำคุณขายขี้หน้าไหมเนี่ย ผมไม่อยากทำให้สามีตัวเองอะต้องมาหน้าแตกหรอกนะ ที่ภรรยาไม่รับรู้อะไรเลย แค่ผมอายุน้อยกว่าคุณมาก ก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว คนเป็นสามีมองใบหน้าหวานที่หวานหยดย้อยมากเป็นพิเศษในค่ำคืนนี้อย่างเอ็นดู เจอราดก็ไม่รู้ตัวเองว่าเมื่อใดที่เขาชอบสีหน้าแววตาของต้าหมิง ที่ไม่ต้องการทำให้เขาต้องลำบาก ทั้งที่ถูกจ้างมาเป็นภรรยาแท้ๆ ไม่จำเป็นต้องห่วงเขาขนาดนั้น แต่กลับระวังกลัวว่าจะทำเขาเสียขี้หน้าไปทุกเรื่อง เขาพอใจที่ต้าหมิงจะลำบากใจแบบนั้น ทั้งที่ก็รู้สึกไม่ดีเช่นกัน อยากให้ต้าหมิงอกพายไหล่ผึ่ง มั่นใจไปเลยว่า เธอคือภรรยาของเขา ภรรยาที่เขารักสุดหัวใจ